แบบฝึกหัดท้ายบทที่ 3 นะครับ ข้อ 3.8 บอกว่า ปฏิกิริยาผันกลับ ระหว่างเอทานอลและกรดอะซิติก เป็นเอทิลอะทีโนเนต และน้ำในวัฏภาคของเหลว สายป้อนประกอบด้วยเอทานอล กรดอะซิติก และน้ำ เมื่ออัตราส่วนระหว่างเอทานอลและกรดอะซิติกเป็น 1 ต่อ 2 ถ้าค่าคงที่ปฏิกิริยาเท่ากับ 0.01 ลิตร per โมล per มิล และค่าคงที่สมดุลเท่ากับ 20 เมื่ออัตราการไหลของสายป้อนเท่ากับ 100 ลิตร per มิล ความเข้มข้นของเอทานอลเริ่มต้นเป็น 2 โมล per ลิตร และความเข้มข้นของน้ำถือว่าคงที่คือ 55.5 โมล per ลิตร ในข้อ 1 บอกว่าจงหาขนาดเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหล เมื่อความเข้มข้นของเอทานอลที่ทางออกเครื่องปฏิกรณ์เป็น 1.1 เท่าของความเข้มข้นของเอทานอลที่สมดุล เขียนสิ่งที่เราทราบก่อน V0 เท่ากับ 100 ลิตร per มิล ค่า YA เป็น 1 ต่อทั้งหมดคือ 3 YB เท่ากับ 2 ต่อ 3 ค่า CA0 จึงเท่ากับ CA0 บอกมาว่า 2 โมล per ลิตร FA0 ก็จะได้ 200 ค่า CB0 เท่ากับ 4 โมล per ลิตร ค่า FB0 ก็จะได้ 400 ในทางออก อันนี้ขาเข้า ทางออก V เท่าเดิมคือ V0 เท่ากับ 100 ลิตร per มิล CA1 เท่ากับ 1.1 CA เท่ากับ 1.1 คูณกับ 0.966 ได้เท่ากับ 1.0626 FA1 ก็จะได้เท่ากับ 106.26 โมล per มิล ต่อมา คิดสมดุล เขียนปฏิกิริยาก็คือ C2H5OH บวก CH3COOH เป็นปฏิกิริยาผันกลับ ขออนุญาตนะครับ ลดขนาดไซส์ลงนิดนึง CH3COO CH2 CH3 บวก H2O เริ่ม เดี๋ยวก่อน เขียนออกมาก่อนเป็น A บวก B ไปกับ C บวก D ที่เริ่มเขาบอกความเข้มข้นของ A ก็คือ 2 ความเข้มข้นของ B ก็คือ ความเข้มข้นของ B ก็คือ 4 CB 0 ก็คือ 4 ตรงนี้ บอกมา บอกมานี้ เริ่มต้นอันนี้ไม่มี เขาบอกค่าความเข้มข้นของน้ำคงที่คือ 55.5 มันเป็นปฏิกิริยาผันกลับ เพราะฉะนั้นเริ่มมันก็เริ่มและสุดท้ายมันก็จะเท่าเดิม ขั้นปฏิกิริยา อันนี้ให้เป็นลบ x ลบ x บวก x บวก x แต่อย่าลืมว่าอันเนี้ย เขาบอกว่าค่าของน้ำเป็นค่าคงที่ไม่คิด เราจะไม่คิดเพราะว่ามันคงที่ สิ้นสุดก็จะได้เป็น 2 ลบ x 4 ลบ x อันนี้ก็จะเป็น x และอันนี้ก็จะได้เป็น 55.5 ที่สมดุล Kc ค่า Kc เท่ากับ ผลิตภัณฑ์คือ 55.9 คูณกับ x ส่วนด้วย 4 ลบ x แล้วก็ 2 ลบ x ค่า Kc เขาให้มาคือ 20 เท่ากับ 55.9 คูณกับ x ส่วนด้วย x ยกกำลัง2ลบ 6x บวก 8 ค่า x ยกกำลังสองลบ 6x บวก 8 เท่ากับ 55.5x ส่วนด้วย 20 x ยกกำลังสองลบ 8.775x บวก 8 เท่ากับ 0 ซึ่งค่า x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root ลบ b ยกกำลังสอง ลบ 4a c ส่วนด้วย 2a x ก็จะได้เท่ากับ ลบลบ 8.775 บวกลบ square root อ๋อไม่ใช่ลบ อันนี้ก็จะเป็น 8.775 ยกกำลังสองลบ 4 คูณกับ 1 8 ส่วนด้วย 2 คูณกับ 1 ค่า x ก็จะได้เท่ากับ 1.034 หรือ 7.742 เอาค่าที่น้อยที่สุด อันนี้เกินไปเยอะ มันเกิน เขาต้องการให้มันเป็น 1.1 เท่า อันเนี้ยมันเกิน แสดงว่าอันนี้ผิด ดังนั้น ที่สมดุล CA เท่ากับ 2 ลบ 1.034 ได้เท่ากับ 0.966 จาก KC เท่ากับ KA ส่วนด้วย K dash A KC มีค่าเท่ากับ 20 ค่า KA เขาให้มา 0.01 K dash A K dash A ก็จะได้เท่ากับ 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นั่นเอง ต่อมาทำการหา R จาก ลบ RA เท่ากับ K A C A C B ลบ K ลบ K dash A C C C D ลบ RA เท่ากับ ค่า KA เขาให้มาคือ 0.01 CA เราหาได้คือ 2 ลบ x CB คือ 4 ลบ x ลบ ค่า K 8A ที่เราหามาได้คือ 0.005 คูณกับ x แล้วก็คูณกับ 55.5 เท่ากับ 0.01 x ยกกำลังสองลบ 6x บวก 8 ลบกับ 0.02775 x เท่ากับ 0.01 x ยกกำลังสองลบ 6x บวก 8 ลบ 2.775 x ปิด เท่ากับ 0.01 x ยกกำลังสองลบ 8.775 บวก 775 x บวก 8 เล็บปิด ค่าลบ RA ก็เลยเท่ากับ 0.01 x ลบ 1.034 x ลบ 7.742 หา x ที่เริ่มต้น CA 0เท่ากับ 2 ลบ x ค่า CA 0คือ 2 เท่ากับ 2 ลบ x ดังนั้นค่า x จึงเท่ากับ 0 หา x ทางออก CA 1เท่ากับ 2 ลบ x CA 1มีค่า 1.063 เท่ากับ 2 ลบ x ดังนั้นค่า x ก็จึงเท่ากับ 0.937 ในโจทย์ข้อที่ 1 บอกว่าหาแบบท่อไหลก็คือ F P V P F R เท่ากับ อินทิเกรต diff F A ลบก็จะเป็น R A เท่ากับ อินทิเกรต V 0 V 0คูณกับ C A ส่วนด้วย R A ดึง V 0ออกมา อินทิเกรต diff ค่า C A คือ 2 ลบ x ส่วนด้วยค่า R A v 0 อินทิเกรต ส่วนด้วย ลบ ra diff x เท่ากับ v 0ส่วนด้วย 0.01 อินทิเกรตตั้งแต่ 1 x ลบ 1.034 x ลบ 7.742 diff x อันนี้ทำการคำนวณตึงๆ x ลบ 1.034 x ลบ 7.742 เท่ากับ a ด้วย x ลบ 1.034 วงเล็บปิด บวกกับ b x ลบ 7.742 วงเล็บปิด 1 ก็เท่ากับ a x ลบ 7.742 บวก b x ลบ 1.034 ให้ x เท่ากับ 7.742 ก็จะได้ b เท่ากับ 1 ส่วนด้วย 6.708 ถ้าให้ x เท่ากับ 1.034 a ก็จะเท่ากับลบ 1 ส่วนด้วย 6.708 ก็จะได้ว่า 100 ส่วนด้วย 0.01 6.708 อินทิเกรต 1 ส่วนด้วย x ลบ 7.742 ลบ 1 ส่วนด้วย x ลบ 1.034 diff x เท่ากับ 10 ยกกำลังสองส่วนด้วย 6.708 ลอน x ลบ 7.742 ส่วนด้วย x ลบ 1.034 ตั้งแต่ 0 จนถึง 0.937 ได้เท่ากับ 10 ยกกำลังสองส่วนด้วย 6.708 ลอน 0.937 ลบ 7.742 ส่วนด้วย 0.937 ลบ 1.034 ลบ ลอน 0.0 ลบ 0 0 ลบ 7.742 ส่วนด้วย 0 ลบ 1.034 วงเล็บปิด ปีกา ได้เท่ากับ 10 ยกกำลังสองส่วนด้วย 6.708 4.251 ลบ 2.013 วงเล็บปิด ได้เท่ากับ 3,335.871 ลิตร ในการแบบท่อไหล อันนี้เป็นแบบ VPFR ต่อไปคิดแบบถังกวนคือ VCSTR เท่ากับ FJ0 ลบ FJ ส่วนด้วยลบ RJ ที่ทางออก หาลบ RA เท่ากับ 0.01 x ลบ 1.034 x ลบ 7.742 ขาออก x เท่ากับ 0.937 ก็จะได้เท่ากับ 0.01 อันนี้ก็จะเป็น 0.937 ลบ 1.034 อันนี้ก็เป็น 0.937 ลบ 7.742 6.601 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ก็จะได้ VCSTR เท่ากับ 200 ลบ 106.26 ส่วนด้วย 6.601 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ลบ 3 10 ยกกำลังลบ 3 ได้เท่ากับ VCSTR ก็จะได้เท่ากับ 14,200.879 ลิตร